สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เป็นของนิยายเรื่อง ANEL and the Storyteller นักเล่าเรื่องตาบอดกับมาเฟียนิทรานะคะ และวันนี้น้ำหวานก็จะพูดถึงบทนำแล้วก็ chapter หนึ่งของเรื่องนี้น้ำหวานก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลหรือสิ่งที่พูดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ขอย้ำกันอีกทีนะคะ ว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยไม่มีการเผยแพร่แล้วเพราะว่าผิดลิขสิทธิ์นิทาน และแน่นอนว่าเขาก็ไม่ตีพิมพ์เพิ่มแล้วหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากจะไปหามือสองเท่านั้นนะ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลยนะคะ เรื่องก็เปิดมาที่เด็กชายคนหนึ่งเขากำลังขอให้อันหลิงหรือว่านายเอกของเราเนี่ยเล่านิทานให้ฟัง เขาบอกว่าผมโตแล้วนะ ไม่เอานิทานหลอกเด็กแล้ว อยากฟังนิทานที่มาจากชีวิตจริง อันหลิงก็เลยนึกสักพักนะคะ แล้วก็คิดออกอยู่เรื่องนึง เขาตั้งชื่อเรื่องนี้ให้ว่านักเล่าเรื่องตาบอดกับมาเฟียนิทรา และอันหลิงก็เริ่มเล่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งนามว่าเอเนล ตอนนี้เขากำลังนั่งพิงเก้าอี้หนังชั้นดี สูบบุหรี่ไปด้วยนะคะ โดยมีลูกน้องคนหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตตัวเองกับเอเนล เอเนลจึงบอกไปว่า งั้นมาเล่นเกมตอบคำถามกัน ถ้าพอใจจะปล่อยนายไป จากนั้นเอเนลก็เริ่มถามว่าทำไมถึงทรยศ ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นแบบนี้ คำถามก็ผ่านมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงคำถามสุดท้าย เอเนลถามว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร ลูกน้องคนนั้นนะคะก็คิดว่าคำถามว่าอะไรเนี่ยเขาจะตอบได้ยังไง ใครจะไปรู้ว่าเอเนลเกิดมาเพื่ออะไร แต่เนื่องจากปืนที่จ่อขมับอยู่เหมือนเร่งเอาคำตอบ ผู้ชายคนนั้นนะคะ ก็เลยตอบไปว่าบอสคือเอเนลแอมาเทียทั่วยุโรปต่างรู้จักและเกรงในอำนาจของบอส และบอสเกิดมาเพื่อเป็นยอดคน บอสเป็นคนที่เก่งและมากด้วยความสามารถ บอสถึงปกครองพวกเราได้ด้วยอำนาจของมาเฟีย บอสเกิดมาเพื่อเป็นราชาของพวกเราครับ เอเนลเมื่อได้ยินคำตอบเขาก็ยิ้มเย็นๆ แล้วก็ตอบไปว่าตอบได้ดี ผู้ชายคนนั้นก็รู้สึกดีใจนะคะ คิดว่าตัวเองจะรอดแล้ว แต่ก็ปั้งถูกยิงอยู่ดีนะคะ เอเนลก็หันไปพูดกับจินหรือว่าลูกน้องคนสนิทของตัวเองนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยฉลาดและตอบคำถามทุกอย่างดีมากๆ คำตอบก่อนหน้านี้ก็ตอบดีทุกข้อ แต่ว่าที่ตายเนี่ยเพราะคำตอบข้อสุดท้ายยังไม่ถูกใจเอเนลจินก็ตอบเอเนลไปว่าถามแต่คนพวกนี้มาเยอะแล้ว ลองเปลี่ยนบ้างไหมเอเนลก็ถามว่าอ้าวถามแต่คนฉลาดจะให้เปลี่ยนไปถามคนโง่หรือไง จินก็เฉลยว่าไปถามตัวแทนพระเจ้ากัน เอเนลจึงหันไปตอบจินนะคะว่าบาทหลวงนั้นไม่ยอมขายที่เหรอ และนั่นก็เป็นสาเหตุให้เอเนลกำลังเดินทางไปที่โบสถ์และเกมตอบคำถามแลกชีวิตก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ในกลางโถงโล่งของโบสถ์แห่งหนึ่ง ตอนนี้มีบาทหลวงชรายืนข้างกับเด็กหนุ่มวัย สิบแปดจะสิบเก้า คนหนึ่ง เด็กหนุ่มคนนี้มีดวงตาที่อับแสง แต่ว่าถ้ามองดีๆแล้ว ในตานั้นมีประกายระยิบระยับในตัวของมันเอง และใช่ค่ะ เด็กหนุ่มคนนี้นะคะ ก็คืออันหลิงหรือว่านายเอกของเรานั่นเอง อันหลิงตาบอดเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุตอนที่อันหลิงยังเด็กนะคะ ร่างกายของอันหลิงตอนนี้ก็อ่อนแอไร้ภูมิต้านทาน เพราะฉะนั้นอันหลิงจึงเป็นภูมิแพ้และมีน้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลาบาทหลวงก็บอกให้อันหลิงว่ากลับไปพักผ่อนก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มดึกแล้ว อากาศก็ยิ่งหนาว และอาการภูมิแพ้ของอันหลิงเนี่ยก็จะหนักขึ้น แต่ก่อนที่อันหลิงจะได้กลับไปนะคะ ก็มีเสียงปั้งประตูของโบสถ์ดังขึ้นมาก่อน บาทหลวงรีบลากอันหลิงมาตรงที่รูปปั้นพระเยซูนะคะ เสียงฝีเท้าจากด้านนอกเนี่ยก็ยิ่งดังขึ้นมาเรื่อยๆ บาทหลวงก็รีบยัดกระดาษพับแผ่นหนึ่งใส่ในมืออันหลิงไว้นะคะ แล้วก็ให้เก็บไว้อย่างดี อย่าให้พวกมันเอาไปได้ ตอนนั้นอันหลิงก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าใครพวกไหนแล้วกระดาษนี้มันคืออะไร แต่ด้วยความที่อันหลิงเนี่ยเขาตาบอด แต่ว่าหูเขาดีมากๆนะคะ เขาจึงประเมินว่าฝีเท้าจากคนด้านนอกโบสถ์เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสิบคน และคนพวกนี้เขาเป็นใครล่ะเขามาจากไหน แต่ก่อนที่จะได้คิดอะไรไปมากกว่านั้นนะคะ บาทหลวงก็จับอันหลิงยัดเข้าไปในตู้ไม้ตู้หนึ่งซึ่งตู้ไม้นี้นะคะ ข้างบนก็เป็นรูปปั้นพระเยซู คือเหมือนมันเป็นตู้ไม้สำหรับฐานวางพระเยซูอะไรประมาณนี้นะคะ และบาทหลวงก็สั่งให้อันหลิงว่าห้ามออกมา ห้ามส่งเสียง และก็ขอให้อันหลิงปลอดภัยต่างๆนานา และแล้วเอเนลก็เข้ามาถึงโถงของโบสถ์เขาก็เดินไปนั่งตรงม้านั่งยาวที่ใกล้กับบาทหลวงที่สุด ก่อนที่จะเรียกให้จินจับบาทหลวงคุกเข่าแล้วก็หันหน้ามาทางเอเนล บาทหลวงของเรานะคะ ก็ว่าเอเนลต่างๆนานาว่าพระเจ้าจะลงโทษคนต่ำช้าอย่างคุณ ก่อนที่เอเนลจะตอบไปว่าฉันคือคนที่กุมชีวิตบาทหลวงแก่ๆอย่างแกไม่ใช่พระเจ้า เลิกอ้อนวอนขอให้พระเจ้าช่วยได้แล้ว อ้อนวอนฉันนี่ อันหลิงที่แอบอยู่ในตู้นะคะ เขาก็กลัวจนสั่นเลย เพราะแค่ฟังจากเสียงเอเนลเนี่ยก็รู้สึกถึงความน่ากลัวความ dark ความเย็นชา ทางด้านบาทหลวงนะคะ ก็ยังพูดถึงความตายว่าใครๆก็ต้องตายคุณก็เหมือนกันจนเอเนลที่ฟังอยู่เนี่ยก็ไม่สบอารมณ์มากๆ เลยสั่งให้จินฟาดหน้าบาทหลวงจนล้มลงกับพื้น เสียงกระทำรุนแรงต่างๆนะคะทำให้อันหลิงที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ได้ยินชัดเจน จากนั้นเอเนลก็เริ่มพูดร่ายยาวไปว่าถ้าได้โบสถ์นี้มาเนี่ยก็จะทุบทิ้งเผาทิ้งสร้างเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อทำเงิน แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงบาทหลวงก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้ จนตอนนี้เอเนลอารมณ์เสียมากๆ อยากจะฆ่าไปเลย แต่ก็คิดได้ว่าเล่นกับชีวิตคนหน่อยก็แล้วกัน จากนั้นเอเนลก็ยื่นข้อเสนอให้บาทหลวงนะคะ ว่าถ้าตอบคำถามถูกใจก็จะรอดชีวิตและไม่เอาโบสถ์นี้ด้วยอันหลิงที่แอบอยู่ได้ยินเอเนลพูดแบบนั้นนะคะ ก็ขอให้บาทหลวงตอบคำถามถูกใจเอเนล ก่อนที่บาทหลวงจะบอกให้เอเนลพูดคำถามมา เอเนลก็เกริ่นไว้ว่าฉันคาดหวังกับคำตอบนะ เพราะแกเป็นถึงตัวแทนพระเจ้าอาจจะให้คำตอบดีๆได้ และคำถามก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้นะคะเอเนลก้มตัวลงไปกระซิบเสียงเย็นข้างหูบาทหลวง ถามว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร แต่เนื่องจากที่เอเนลเขาก้มลงไปกระซิบที่หูบาทหลวง อันหลิงที่แอบอยู่ในตู้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ยินคำถาม เขาก็เลยพยายามจะเงียหูฟังนะคะ แต่ด้วยความที่ตั้งใจฟังเกินไป ปลายขาของอันหลิงเนี่ยก็เตะไม้เท้าแก้วจนเกิดเสียงดังขึ้น เอเนลก็หรี่ตามองบาทหลวงนะคะ แล้วก็ถามว่าเสียงอะไรอะ่ะ บาทหลวงก็เลยรีบบอกนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นแค่หนูไม่มีอะไร ฟังฉันนี่ฉันจะตอบคำถามให้จบๆไป ซึ่งบาทหลวงคงจะไม่เคยโกหกอะนะทำให้ท่าทีลนลานของบาทหลวงเนี่ยมันดูออกง่ายมากว่าโกหก เอเนลจึงหันไปบอกจินว่าไปจับหนูตัวนั้นมาสิ บาทหลวงก็เลยรีบวิงวอนนะคะว่าอย่าไปยุ่งกับอันหลิง และอันหลิงที่ได้ยินเสียงฝีเท้าของจินเดินมาใกล้ๆนะคะ เขาก็รีบเอากระดาษนั้นน่ะออกมา จากนั้นก็ใช้มือไล่ไปตามแผ่นไม้ตู้ไม้ที่เขาอยู่ข้างในนะคะ จนพบกับซอกไม้ที่หนึ่งที่สามารถสอดกระดาษนั้นเข้าไปได้ อันหลิงจึงรีบสอดกระดาษนั้นเข้าไปในตู้ไม้นะคะ ก่อนจะถูกจินดึงตัวออกมาพอดี พอออกมาจากตู้เนี่ยก็ถูกโยนไปกองกับพื้น บาทหลวงจึงรีบบอกให้อันหลิงหนีไป เอเนลก็พูดขึ้นว่าบาทหลวงเนี่ยเจ้าเล่ห์เล่นตุกติกเลยยิงบาทหลวงไปทีนึงนะคะ อันหลิงก็ไม่รู้นะคะว่าบาทหลวงเนี่ยถูกยิงจุดไหนเพราะเขามองไม่เห็น และทางด้านอันหลิงเองก็ถูกจินจับไว้พลิกเอามือไขว้หลังไว้นะคะ อันหลิงร้องไห้จนน้ำตาน้ำมูกเนี่ยไหลมาผสมกันหมดจนดูน่าเกลียด ทางด้านบาทหลวงก็พูดถึงบาปและการกระทำของเอเนล คุณเนี่ยคือคนบาป เอเนลก็ตอบไปว่าฉันรู้การกระทำของฉันดี และอันหลิงก็ได้ยินเสียงปืนขึ้นอีกครั้ง จากนั้นอันหลิงก็พยายามเงี่ยหูฟังนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบกลับจากบาทหลวงเลย จากนั้นเอเนลก็เลิกสนใจบาทหลวงนะคะ ที่ตอนนี้คือนอนจมกองเลือดไปหมด เอเนลก็ลุกขึ้นเดินมาทางอันหลิงแทน เอเนลบอกยังไงก็ต้องตายอยู่ดี งั้นก็เล่นเกมกับเขาก่อนนะ เอเนลมองอันหลิงที่ถูกจินจับกดอยู่กับพื้นอย่างเหยียดเหยียด อันหลิงก็ตอบว่าคำถามเฮงซวยนั่นน่ะเหรอ จนเอเนลเอาเท้ากระทืบหนักๆไปที่แผ่นหลังของอันหลิงนะคะ จินบอกเอเนลว่าอันหลิงตาบอด เอเนลจึงขยับตัวไปนั่งยองๆใกล้อันหลิง แต่พอเห็นน้ำมูกที่อยู่บนหน้าอันหลิงแล้วเนี่ยก็รู้สึกรังเกียจ อันหลิงจึงเร่งให้เขาถามคำถามมาเพราะบาทหลวงได้ตายจากเขาไปแล้ว เขาก็เลยไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป และอันหลิงก็ยังพูดอีกว่าผมมองไม่เห็น นี่คือความโชคดีที่สุดในชีวิตของผม ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้ผมไม่ต้องเห็นหน้าตาคนอย่างคุณ ไอ้มนุษย์ใจคอโหดเหี้ยม ถ้าผมต้องทนมองคุณสบตากับคุณ ผมคงต้องควักลูกตาออกมาเดี๋ยวนี้แน่ๆ จากนั้นเอเนลก็โกรธมากๆ เขาก็บอกให้จินเนี่ยปล่อยตัวอันหลิง เอเนลก็หลีตามองอันหลิงนะคะ เขาเปรียบอันหลิงเนี่ยเป็นเหยื่อที่น่าทุเรศที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา ไม่คิดว่าจะต้องมาถามคำถามกับเด็กหนุ่มตาบอด ภาพลักษณ์น่ารังเกียจไม่ชวนเข้าใกล้แบบนี้ จากนั้นเอเนลก็บอกว่าคงได้ยินที่ฉันคุยกับไอ้แก่แล้วสินะคำถามเดียวแลกชีวิต ฉันเกิดมาเพื่ออะไร อันหลิงก็ยิ้มอย่างปลงๆนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไรเหมือนกัน อันหลิงจึงตอบไปว่า ตอบให้เอาใจก็ตาย ตอบให้ดูหมิ่นก็ตาย คุณอยากได้อะไรจากคำถามล่ะ ในเมื่อมันไม่สำคัญที่คำตอบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แก่นสำคัญของคำถามนี้อยู่ที่คนถามว่าต้องการอะไรจากคำตอบ คุณให้คนตอบได้เลือกคำตอบ แต่ความจริงมีแค่คุณที่รู้ว่าคนตอบไม่มีสิทธิ์เลือก คุณกำหนดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันคืออะไร ผมไม่มีคำตอบ เอเนลก็ขมวดคิ้ว ทวนคำถามว่าไม่มีคำตอบเหรอ อันหลิงก็พูดต่อว่าโลกหลังความตายไม่ได้น่ากลัวสำหรับผม แต่โลกใบนี้ที่ไม่มีคุณพ่อหรือหมายถึงบาทหลวงนะคะ มันทำให้ผมกลัว ผมไม่มีคำตอบให้ เพราะงั้นเชิญคุณฆ่าผมให้ตายไปเลยตอนนี้เอเนลก็ยังยืนนิ่งนะคะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเหยื่อของเขาไม่เคยมีใครเลยสักคนที่จะยินดีรับความตาย และความยินดีของอันหลิงเนี่ยมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนุ่มนวลมากๆ ไม่กลัวความตายเลยแม้แต่น้อย ระหว่างที่เอเนลกำลังยืนคิดอยู่นะคะ อันหลิงก็ยื่นมือขึ้นไปปัดกลางอากาศคว้าหาปืนกระบอกที่เอเนลถือไว้ พออันหลิงจับปืนได้เขาก็บังคับให้ปืนเนี่ยหันมาทางตัวเอง เอเนลก็ไม่ได้คิดว่านี่คือการท้าทาย แต่เป็นการเชื้อเชิญจากความจริงใจ เอเนลจึงรู้สึกไม่สบอารมณ์มากๆ และเขาก็คิดว่าอันหลิงพูดถูก เขากำหนดมาแล้วว่าอยากได้อะไรจากคำตอบ คนตอบไม่มีสิทธิ์เลือก ต่อให้ตอบดีแค่ไหน ประจบสอพลอเยินยอเขายิ่งกว่าทวยเทพ หรือจะดูหมิ่นติติงเขาอย่างตรงไปตรงมา ตราบใดที่คนตอบกลัวความตาย และเผยความเห็นแก่ตัว หรือแม้แต่สัญชาตญาณเอาตัวรอดเยี่ยงคนขี้ขลาด มันก็ได้แค่ความตายเท่านั้นเป็นสิ่งตอบแทน แต่หากใครสักคนที่ยินดีรับความตาย ด้วยความรู้สึกหมดหวัง หมดสิ้นศรัทธาและขจัดความเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไป น้อมรับความตายไม่กลัวมัน และมองเอเนลเหมือนเป็นพระเจ้าในคราบซาตาน ช่วงลมหายใจสุดท้ายของคนคนนั้นเขาก็จะไม่ตาย แต่ว่าถ้าคนเหล่านั้นไม่ตาย ชีวิตที่เหลืออยู่ก็จะถูกควบคุมโดยเอเนลดังเช่นพระเจ้า เอเนลก็มีความคิดอีกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเป็นราชาเหนือราชา มันไม่ใช่แค่อำนาจ อิทธิพลและรูปทรัพย์ แต่มันคือการควบคุมจิตใจของคน เอาศรัทธานั้นมาเป็นของตัวเอง เอาความตายมาเป็นเกม เพื่อคัดสรรและท้ายที่สุดเพื่อรับรู้ว่าตัวเขานั้นเกิดมาทำไม จากนั้นอันหลิงก็ได้ยินเสียงปลดเซฟเบาๆจากอาวุธปืน ซึ่งเหมือนเป็นการตอบรับคำเชื้อเชิญของอันหลิง ถึงจะทำขนาดนั้น เอเนลก็ยังไม่รู้สึกถึงความกลัวมาจากอันหลิงเลย มีแต่รอยยิ้มบางๆที่ทำให้รู้สึกว่าเขากำลังดีใจ เหมือนมีความสุขว่ากำลังจะหลุดพ้นจากโลกใบนี้แล้ว เอเนลก็รู้สึกเกลียดมากที่อันหลิงมีความสุขที่จะได้ตาย เอเนลก็เลยถามอย่างเชิงอีกครั้งนะคะว่าสิ่งเดียวที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคือความเปลี่ยนแปลง เพราะเอเนลก็อยากจะรู้ว่าอันหลิงจะรู้สึกยังไง ถ้าเอเนลคิดจะฆ่าอันหลิงให้เป็นศพตายตามบาทหลวงไป แต่คำตอบที่ได้จากอันหลิงนะคะ อันหลิงพูดว่าความฝันที่สัมผัสได้จริง ยังไงก็สวยกว่าจินตนาการที่เลือนราง ผมไม่อยากแค่จินตนาการ ไม่อยากแค่ฝัน รออะไรอยู่ล่ะ ในเมื่อคุณไม่เปลี่ยนแปลงเจตนา ผมก็ไม่เปลี่ยนแปลงเจตนาของผมเหมือนกัน และนี่ก็จบ chapter หนึ่ง ของเรื่อง ANEL and the Storyteller นักเล่าเรื่องตาบอดกับมาเฟียนิทรานะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบรู้สึก รู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกชอบ รู้สึกตื่นเต้น หรือว่ายังไงคืออยากรู้มากๆนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบเรื่องนี้กันไหม และที่สำคัญนะคะน้ำหวานอยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยว่าทำแบบนี้เนี่ยทุกคนยังโอเคหรือเปล่า หรือน้ำหวานควรปรับปรุงตรงไหนไหมควรพูดให้ช้าลงเร็วขึ้น หรือกระชับเรื่อง หรือขยายเรื่องตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ และก็บอกด้วยว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่ฟัง chapter หนึ่งของเรื่องนี้จบไปแล้ว ส่วนตอนหน้าจะเป็นยังไงก็รอฟังกันด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ ความโหดร้ายของเอเนลเนี่ยมันยัง ยังไม่มาเลยทุกคน อันนี้เนี่ยแค่จิ๊บจิ๊บยังไงนะหวานหวังว่าทุกคนจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ และหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย